เก้านาฬิกาหกนาทีนะครับ กลับเข้าสู่สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ช่วงสุดท้ายไปคุยกับดรเสรีวงษ์มณฑาผู้เชี่ยวชาญประจำบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนเรศวรกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่คุยไม่ได้เรื่องนี้เห็นเขียนใน Facebook อยู่เหมือนกันกับท่าทีการขับเคลื่อนของหัวหน้าอภิสิทธิ์นี่แหมมันนำมาซึ่งคำถามมากมายมหาศาลเลยเนี่ยจนลือกันไปกระชอนรับงงรับงานอะไรซึ่งส่วนตัวนะผมผมผมบอกก่อนนะผมไม่ค่อยเชื่อ
พี่ไม่เชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นคนเลว พี่ไม่เชื่อนะคะ แล้วก็พี่ไม่เชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์จะไป make deal กับใคร นะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ทำเวลานี้ มันไม่ถูกจังหวะและมันไม่ชัดเจน นะครับ เพราะว่าในแง่โมเมนตัมเนี่ย มันมาถึงจุดที่เราเลยเจรจงเจรจาอะไรไปหมดแล้ว นะคะ ประการที่สองถ้าสมมติจะเจรจาเนี่ย concept คุณสุเทพเนี่ยถูกต้องก็คือถ้าจะเจรจาต้องโปร่งใสชัดเจนผู้คนได้ยินทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
แต่คุณอภิสิทธิ์ในการไปเจรจาเนี่ย จะเจรจาเรื่องอะไรประเด็นอะไร
อืม
แกก็ไม่ยอมบอก
อืม
แม้แต่วันนั้นพี่นั่งฟังรายการในบลูสกายเนี่ยแกก็บอกก็เนี่ยไปจะไปพบเอ่อผบ.สูงสุดก็จะไปดูปัญหาหนึ่งปัญหาสองปัญหาสาม
อืม
แล้วก็ดูซิว่าความคิดเห็นเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามการแก้หนึ่งสองสามอย่างไร ก็มันก็ยังไงละหนึ่งคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไร
อืม
ใช่ไหม
อืม
พี่ก็เลยขอสอนไปนิดหนึ่งแต่แกคงไม่ฟังพี่หรอกเพราะแกเป็นคนเก่งที่ไม่ค่อยฟังใคร
อืม
พี่ก็บอกว่าในการสื่อสารยามวิกฤตเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสให้เกิด curiosity ได้คือเขาเขียนไว้เป็นตำราเลยนะพี่ไม่พูดเองนะคะ
อืม
ในยามวิกฤตเนี่ยปล่อยให้ public ปล่อยให้สาธารณชนมี curiosity ไม่ได้
อืม
นะคะ เอางี้พี่ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นชั้นเจ็ดวห้าของ นายกเนี่ย
อืม
ตรงนั้นนี่ที่มันเกิดข่าวลือเพราะอะไรนายกไปทำอะไรเราก็ไม่รู้
อ่าฮะ
แต่ว่ามันเกิด curiosity ถูกไหม
ฮะ
อ่าพอเกิด curiosity แล้วมันไม่มีคำตอบเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนวิทยาศาสตร์นะ เมื่ออากาศร้อนลอยขึ้นข้างบนอากาศเย็นก็เข้ามาแทนที่
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อความจริงลอยขึ้นข้างบนข่าวลือก็เข้ามาแทนที่อ่ะ
อืม
ต้องเข้าใจป่ะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยจะไปพูดอะไรกับใครยังไงเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วแกก็ไม่บอกชัดเจนว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างประเด็นของแกคืออะไรบ้างคนก็ต้องลือไปต่างๆนานาใช่ไหมครับ
อืม
ประการที่สองนะคนที่รักอภิสิทธิ์ก็มานั่งเถียงพี่บอกว่าโอ้ยคุณอภิสิทธิ์ไม่มีวันพูดอะไรกำกวมแกเป็นคนพูดจาชัดเจนจะตายไป
ผมฟังมาสามวันแล้วผมยังไม่รู้เลย
พี่ก็ยังไม่พี่ก็พี่ก็ยังจริงๆอยากจะเจอหน้าคนคนนั้นที่เถียงพี่ใน Facebook นะ
อืม
บอกชัดคุณอธิบายให้ฟังสิคะว่าคุณเข้าใจว่ายังไงนะคะไอ้อะไรนะ การปฏิรูปภายใต้รัฐธรรมนูญควบคู่ไปกับการเลือกตั้งการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งมีข้อจำกัดแปลว่าอะไร คุณวิสิทธิ์แปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าตกลงคุณจะให้เลือกตั้งแล้วไปปฏิรูป นะแต่ถ้าเกิดเราฟังในรายการทีวีลูกน้องแกเหมือนพยายามจะพูดว่า ก็จะมีบางอย่างเริ่มต้นปฏิรูปไปก่อนแล้วก็เลือกตั้งหลังจากนั้นก็ให้มีความมั่นใจว่า หลังจากเลือกตั้งแล้วการปฏิรูปจะดำเนินการต่อไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกว่าแล้วลูกน้องก็ตีความไปอย่างนั้น แต่สำหรับมวลมหาประชาชนเนี่ยเราปักใจเชื่อแน่ว่าถ้าจะปฏิรูปรอบนี้ขออย่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวมาข้องได้ไหม
อืม
นะเพราะเราเห็นแล้วว่ากฎหมายหลายฉบับที่มันออกไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่า นักการเมืองมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่
อืม
สมมติว่าถ้าเกิดเราจะ primary vote เนี่ยเราคิดว่านักการเมืองนั่งอยู่ด้วยได้ไหมหรือเราจะเอาโหวตโหวตสองหนจนกว่าจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่านักการเมืองจะเอาด้วยไหม นะหรือว่าคอร์รัปชันไม่มีอายุความเอาจนตายเนี่ยนะเอาไหมประหารชีวิตของคอร์รัปชันเนี่ยเอาไหม
อืม
ใช่ป่ะ
อืมอืม
คือ เราเราบอกเฮ้ย จะประเภท เอ่อเริ่มต้นปฏิรูปไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็เลือกตั้งกัน แล้วก็เลือกตั้งเสร็จแล้วก็ให้มั่นใจว่าปฏิรูปจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่มีการยกเลิก พี่ว่านอกจากว่าจะยกเลิกแล้วยังแถมจะมาลื้อของที่สรุปไปแล้วก็ได้ซ้ำไป
คือตอนนี้มันมันมันถ้าสมมุติว่าจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเอ่ออย่างที่เดี๋ยววันนี้เขาพรุ่งนี้ใช่ไหมเขาเจอกันรัฐบาล
วันนี้วันนี้วันนี้จะไปเจอวันนี้อภิสิทธิ์จะเจอกกต
อ่าแล้วก็พรุ่งนี้เขาเจอกับนายกใช่ไหมกกตเนี่ยแล้วสมมุติว่าบอกว่าอ่ะจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งสมมุติติ้งต่างยี่สิบกรกฎาคมมันก็มีคำถามโตๆว่าเอาแล้วก่อนถึงยี่สิบถ้าเกิดโดนสอยซะโดยศาลรัฐธรรมนูญรัฐบาลรักษาการเป็นใครแล้วถ้าไปเลือกตั้งอ่าได้ได้นักการเมืองกลับมามันจะไปปฏิรูปกันจริงหรือ
ก็ใช่ไงก็ทุกคนเขาก็พูดกันว่าณเวลานี้เราไม่เชื่อนะเราไม่เชื่อใจนักการเมืองแล้ว เราขอได้ไหมสักปีครึ่งสองปี ขอให้เราได้ปฏิรูปกฎเกณฑ์กติกาต่างๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดจากกรณีที่มันกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับ คือเวลานี้เนี่ยมัน ถามว่าถ้าใครอยากจะเถียงเถียงเลยนะ พี่ยินดีเลยนะ หนึ่งคุณเคยเห็นการโหวตที่มีการแตกแถวจากภาคของภาครัฐไหม จากฝ่ายรัฐไหม
อืม
คุณเคยเห็นว่า ข้อมูลชัดเจนขนาดนั้นแล้วเนี่ยเขาได้เอาข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจโหวตหรือคุณคิดว่าเขาโหวตตามที่ถูกสั่งมา
อืมอืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้คุณไม่เห็นเหรอ
อืม
นะ แล้วคำว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้เนี่ยพี่ว่าคุณแจ๊ดยังน่ายกย่องนะแกพูดชัดเจนว่าแกมีวันนี้เพราะพี่ให้โดยที่ไม่เป็นอีแอบ
อืม
แต่คนที่มีประโยคเดียวกับแจ๊ดแต่เป็นอีแอบไม่พูดมีเยอะไหมล่ะ
อืม
ฉันได้เป็นปลัดวันนี้เพราะพี่ให้ฉันได้เป็นอธิบดีวันนี้เพราะพี่ให้ฉันได้เป็นผู้ว่าจังหวัดนี้เพราะฉันได้เป็นผู้กำกับขนาดนี้เพราะพี่ให้
อืม
บรรยากาศอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
อืมอืมอืม
เพราะคนพวกนี้เขาไม่ตอบแทนแผ่นดิน
อืม
เขาตอบแทนพี่
อืม
เขาตอบแทนพี่ที่ให้
เขาตอบแทนนายอืม
เออใช่ไหม
อืม
แล้วถามจริงๆเถอะอาใครเถียงพี่ก็เถียงมา รัฐมนตรีรอบนี้เนี่ย ที่มีความรู้ที่ใช่และมีความสามารถที่ใช่ในกระทรวงที่เขากำกับมีกี่คน
อืม
แต่มาเพราะว่าตอบแทน คนนี้ตอบแทนที่พูดคำว่าติ๊กผิด
อืม
ใช่ไหมคนนี้ตอบแทนที่ขึ้นเวทีจนกระทั่งได้เป็นรัฐบาล
อืม
คือไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเห็นแล้วมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้
อืม
แล้วถ้าเราไม่มีการปฏิรูปมันก็จะเดินหน้าอย่างนี้แหละเพราะเงินเขาเยอะ
อืม
และไอ้คนที่ละโมบโลภมากที่อยากได้เงินมันก็มีเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณวิสิทธิ์ออกมาจังหวะนี้แล้วพูดจาเนี่ยนะ ก็พูดจาแบบนักการเมืองนะ
อืม
คือกำกวมให้ไปตีความตัวเองแปลว่าอะไรนะคะ
ก็อย่างอย่างอย่างที่อาจารย์ว่าเวลาไปเจอใครก็ไม่ได้ออกมาว่าไปคุยอะไรกับเขาคือคือคือเขาพูดเหมือนแบบกลางๆอ่ะกลางๆมันไม่ชัดเจนอ่ะว่าข้อเสนอคืออะไรอืม
ก็นี่ไง พี่ถึงบอกไง ในทฤษฎีวิกฤตเขาห้ามไม่ให้สาธารณชนมี curiosity
อืมอืม
นะสาธารณชนมีความอยากรู้อยากเห็นโดยไม่มีคำตอบไม่ได้
อืม
เมื่อความจริงไม่ปรากฏข่าวลือจะมา
อืม
นะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยบางคนก็มองในมุมไอ้ไอ้ไอ้เรื่องที่มองในเชิงลบเลยว่าไปรับงงรับงานนะ
โอ้ยออฟฟอกดงออฟฟอร์ดิวหรือการจะได้เป็นนายกหนึ่งปีอะไรต่างๆมันมาหมดอ่ะ
อ่า เออนะ
ใช่ไหม ซึ่งถึงแม้พี่เองเนี่ยไม่เชื่อ แต่เราจะไปห้ามสาธารณชนคนอื่นเขาเชื่อได้ยังไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพี่เนี่ยนะยังเชื่อในความเป็นคนดีของคุณอภิสิทธิ์
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็ด้วยความรักและห่วงใยประเทศชาติ
อืม
ก็อยากให้คุณอภิสิทธิ์ฟังบ้างว่าอย่าดื้อ
อืม
คุณอภิสิทธิ์อาจจะเก่งเศรษฐศาสตร์อาจจะเก่งปรัชญาการเมือง
อืม อืม
แต่ว่ายุทธศาสตร์การสื่อสารไม่ใช่เรื่อง common sense นะก็
อืมอืม
คือการตั้งประชาสัมพันธ์ของบริษัทและหน่วยงานต่างๆเนี่ยพี่คิดว่าเขาเข้าใจผิดนะ
อืม
เขาคิดว่าประชาสัมพันธ์มันแค่เรื่อง common sense น่ะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องอาศัย วิชาชีพอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่
อืม
ยุทธศาสตร์มันมีวิชาชีพของมัน
อืม
มันมีหลักการของมันเพราะบ้านเมืองเราเราเชื่อว่าประชาสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของ common sense นี่แหละ
อืม
รัฐบาลจึงตั้งใครก็ได้เป็นประชาสัมพันธ์
ครับ
หน่วยงานราชการจึงตั้งใครก็ได้เป็นประชาสัมพันธ์
อืม
ไม่ใช่
อืม
อย่างตอนที่อยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยพี่เป็นคณบดีวารสารคนแรกนะ
อืม
ที่ได้เป็นประชาสัมพันธ์ของธรรมศาสตร์
อืม
ก่อนหน้านั้นนิติศาสตร์บ้างเศรษฐศาสตร์บ้างที่เขาได้ตำแหน่งนี้ไปนะ
อืม
ก็คือหมายความอธิการเขาตั้งให้เป็น
อืมอืม
เขาก็ตั้งไปแบบชนิดพวกใครพวกมันเนาะเขาไม่มองว่าประชาสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของมืออาชีพที่ต้องมียุทธศาสตร์เพราะมันมากไอ้การทำอย่างนั้นมันจะมีผลต่อจิตใจอย่างนี้การทำอย่างนี้มันจะมีผลต่อพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยเขาไม่มองไง
อืม อืม อืมอืม
เขานึกว่าเขาอยากจะพูดอะไรเขาก็พูดเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำแต่ทำแล้วมันมีผลอย่างไรอย่างเรื่องคุณอภิสิทธิ์เนี่ยพอทำไปแล้วเป็นไงล่ะข่าวลือเต็มไปหมด
อืม ครับ อืมมันก็ไม่ได้เป็นผลดีเลย
ใช่ไหม เออ
อืม
แล้วสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ยนะใครก็ตามที่บอกว่าโอ้คุณอภิสิทธิ์เป็นคนพูดจาชัดเจนฉะฉานเออทำไมอาจารย์เสรีบอกว่าคุณอภิสิทธิ์พูดอะไรกำกวมตีความยากมาเจอหน้าพี่สิมาเลยแล้วมานั่งอธิบายพี่ฟัง
อืม
ถ้าเกิดอธิบายพี่เข้าใจได้แล้วพี่ก็จะกราบเท้าบอกโอเคพี่เข้าใจผิด
คือความจริงตอนนี้อ่ะถ้าสมมุติว่าคุณวิสิทธิ์แกอาจจะคิดอะไรในใจเพราะแกยังไม่ได้เปิดเผยแกไปเดินสายคุยกับใครมั่งแต่ว่าผมว่าหัวใจเนี่ยมันจะอยู่ที่ ไอ้ครม.เพื่อการปฏิรูปเนี่ยหน้าตามันจะมายังไงมันจะถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วไอ้จากตรงจุดนั้นน่ะมันจะมันจะเดินต่อกันยังไงเพื่อไปสู่การปฏิรูปแล้วค่อยมีการเลือกตั้ง อันนี้มันเป็นกุญแจสำคัญแล้วคุณอภิสิทธิ์เองก็พูดเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะที่ไม่ลงเลือกตั้งคราวที่แล้วที่ถอยไปเนี่ย
ก็ใช่ก็ตอนนี้แกก็เลยโดนข่าวลือว่ากษัตริย์อยากลงเลือกตั้ง
เออ
ใช่ไหมครับอ่ะส่วนบาง
เพราะแกแก แกพูดก่อนหน้านี้เองว่าแกไปทบทวนแล้วแกบอกนักการเมืองคือตัวปัญหาเพราะนั้นแกก็ถอยออกมาก่อนถูกไหม
อ่า ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยคนก็บอกว่าแกอยากเลือกตั้ง
เออ เอออืม
นะฮะ ส่วนคนที่รักแกก็จะ ให้ประโยชน์กับแกบอกว่าสงสัยจะโดนลูกพรรคที่อยากลงเลือกตั้งบีบทำให้ต้องเดินทางนี้
อ้าวเป็นงั้นไป
นี่ คนที่รักแกก็โทษลูกพรรคละนะคะ
อืมอืม
แต่คนที่ไม่รักแกก็บอกเนี่ยกระสันอยากเป็นนายกอยากลงเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืม
อย่างที่พี่โพสใน เฟซบุ๊ก เนี่ยพี่ต้องขึ้นประโยคแรกว่าพี่เชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นคนหวังดีต่อประเทศชาติความเชื่อนี้พี่ยังมีอยู่
อืม อืม
นะคะ
อืม
แต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเดินผิดเส้นผิดทางเพราะความ หยิ่งยโสอวดดีที่คิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งนี่แหละ
อืมแต่บาง
อันนี้แหละ
แต่บางคนก็มองนะอาจารย์ว่าหรือว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเฟลแต่ว่าเดินเดินสายไปเพื่อจะได้ข้อสรุปว่ามันเฟลเพราะฉะนั้นไม่ลงเลือกตั้งอ่าก็เป็นทางถอย
ก็ก็ก็ถ้าเกิดใครมองอย่างนั้นก็มองดี
อืม
อย่างเช่นเอ่ออย่างพี่พี่ยังมองแกดีข้อหนึ่งนะบอกว่าอ่ะในฐานะเป็นอ่าหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
อืม อืมอืม
นะคะ และเป็นอดีตรัฐมนตรีนะคะ จะนั่งงอมืองอเท้าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ไม่ได้
อืม
อ่ะดังนั้นแกลุกขึ้นมาทำเนี่ยดีแล้วแต่ในยามวิกฤตอย่างเงี้ยต้องทำอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งโปร่งใส
อืม อืม
ไร้ความอยากรู้อยากเห็นจากสาธารณะ
อืม
เผอิญสิ่งที่แกทำเนี่ยมันขาดข้อนี้
อืม
นะมันเต็มไปด้วยความกำกวมมันเต็มไปด้วยความลับมันเป็นด้วยความข้อน่าสงสัย
อืม
ไม่ประจักษ์แจ้งมิหนำซ้ำคำพูดของแกยังตีความไปได้ว่าแกอยากเลือกตั้งก่อนปฏิรูป
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าพวกเราเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยแต่ก็ต้องโทษแกนั่นแหละ
อืม
ว่าแกพูดแล้วมันทำให้คิดว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วมันก็ทำให้คนที่เกลียดแกไปว่าแกอยากลงเลือกตั้ง
อืม
ส่วนคนที่รักแกก็บอกไม่ใช่แกอยากลงลูกน้องแกต่างหากอยากลงแล้วบีบบังคับแกแกก็ไม่รู้จะเป็นยังไงในฐานะเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่จะเป็นยังไงก็ตามสรุปโดยรวมแล้วสิ่งที่แกทำไม่เป็นผลดีกับแกเลย
อืมอืม
ไม่เป็นผลดีเลยนะครับ เอาเป็นว่า ตั้งแต่แกออกมาจนถึงวันนี้พี่เจอหน้าใครหรือใครที่โทรมาหาพี่หรือใครที่ไลน์มาถามพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด่าค่ะ นะครับส่วนใน Facebook ที่พี่โพสต์ไปเนี่ยนะคะที่มีคนมาแชร์มาไลค์เนี่ยนะคะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด่าค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็มีประมาณสัก สามสี่เปอร์เซ็นต์ที่บอกดูไปก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
แล้วก็มีประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ที่แก้ตัวให้พลวันด้วยความรักอภิสิทธิ์อย่างสุดซึ้ง
คือบางคนผ่านผ่านว่าถ้าหวังดีแล้วเดินแบบนี้จริงมันจะดูไร้เดียงสาทางการเมืองไปหน่อยไหมเหมือนหมาแกะเออเหมือนหมาเอ้ยเหมือนแกะเดินเข้าไปในฝูงหมาโดนลุมขย่ำไฮยีน่าขย่ำ
เออ
เออ
คือคนที่แก้ตัวให้แกเนี่ยมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แล้วก็คนที่เป็นกลางๆบอกให้ดูไปก่อนมันอาจจะมี something at the end ก็ได้เนี่ยก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะเป็นสองอันนั้นรวมกันแล้วก็ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ที่ด่าเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใน Facebook นะ
อืม
แต่ถ้าเป็นคนสนิทของพี่เนี่ยนะคะ
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเอ่อพี่พี่น้องน้องเพื่อนเพื่อนๆนะคะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะด่าหมดเลย
อืมอืม แล้วจริงๆเอ่อกปปสมองเรื่องนี้ไงกปปส
ไม่มีใครพูดถึงเลย
เหรอก็
พี่พูดด้วยทุกคนก็เรียก
อืม
พี่พยายามนะ
อืม
อ่าพี่เราว่าพี่บอกคนหนึ่งว่าไงล่ะหัวหน้าเราอ่ะ จานดูไปก่อนแล้วเขาก็หยุดเลย
อืมอืม
นะคะ
ก็ยังยังถือว่ายังมีไมตรีกันเนาะหน่อยๆละ
คือไม่มีใครด่าหลังเวทีเนี่ยไม่มีใครด่าคุณอภิสิทธิ์
อืมอืม
นะคะแต่ก็ไม่มีใครแก้ตัวให้คุณอภิสิทธิ์
อืม
นะคะ
อืม
ก็คือทุกคนคงจะรู้น้ำเสียงเวลาพี่ถามว่าไงหัวหน้าเรา หรือบางทีคุณอภิสิทธิ์เขากินยาอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ถามแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ทุกคนก็จะหลีกเลี่ยง
อืม
แล้วเวลาพี่นั่งรอที่จะขึ้นเวทีตรงนั้นเนี่ย ไม่มีใครพูดไม่มีใครถกเรื่องอภิสิทธิ์เลยแม้แต่น้อย
อืมมองมุมบวกก็ถือว่ามันก็ทำให้ภาพมันแยกออกจากกันนะระหว่างประชาธิปัตย์กับกปปสอ่ะ
ก็ดีคือคนชอบกล่าวหาว่าคุณอภิสิทธิ์ ไปประชาธิปัตย์เป็นเจ้าของเวทีกับปปส
อืม
ใช่ไหมคะก็คนที่คิดแบบนั้นก็ยังเข้ามาใน เฟซบุ๊ก พี่นะ
อืม
อ๋อเป็นการเล่นละครที่จริงแล้วแยกกันตี
อืมอืม
ไปโน่นเลยพี่อยู่ที่เวทีมาเป็นหกเดือนเนี่ยพี่เห็นประชาธิปัตย์มาที่นี่เฉพาะอันนี้พูดถึงประชาธิปัตย์คนที่ไม่ขึ้นเวทีนะครับ
อืม
มาเนี่ยเฉพาะช่วงราชดำเนิน
อืม
พอช่วงแยกเจ็ดอ่าไอ้ชัตดาวน์นะคะ
อืม
เขาหายไปเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยพี่บอกได้เลยอ่านี่เอาความลับมาเปิดเผยนะพวกประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการชัตดาวน์
อืมอืมอืม
เขาไม่เห็นด้วย
อืม
นะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็หายกันไป
อืม
จากราชดำเนินก็จะแวะเวียนมานั่งอยู่ข้างหลังไม่ขึ้นเวทีนะคะ
อืม
แต่พอหลังจากชัตดาวน์แล้วเขาหายไปเยอะ
อืม
นะครับ
ก็เหลือไม่กี่คนมีอรรถวิทย์มีเอ่อหมอวรงค์อะไรนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยใช่มีไม่กี่คนแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นเวทีก็ไม่กี่คน
อืม
หลังเวทีก็ไม่กี่คน
อืม
ที่ไม่ขึ้นเวทีนะครับ
อ่า
และที่ไม่ที่มานั้นส่วนใหญ่คือไม่มีตำแหน่งเป็นกรรมการพรรค
อืมอืม
ถ้ามีตำแหน่งเป็นกรรมการพรรคส่วนใหญ่ไม่มา
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่ยังกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกันเนี่ยนะคะเลิกกล่าวหาได้
ตอนตอนนี้โดนกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับคุณยิ่งลักษณ์มาเชียร์เลยอ่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้ ตามหลักของ การทำสงครามนะคะ
อืม
สิ่งใดที่เราทำแล้วศัตรูเกลียด นะคะ
อืม
แปลว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราทำถูก
อืมอืม
สิ่งใดที่เราทำแล้วศัตรูชมเนี่ยนะคะ
อืม
จงรู้ไว้เถิด ว่าสิ่งนั้นผิด
อืม
เพราะว่าลุงยิ้มตาสว่างเขาก็โพสต์ว่าผมเห็นด้วยกับแนวทางของอภิสิทธิ์
อืม
คุณยิ่งรักษณ์ก็ชื่นชมที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาทำอย่างนี้
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลูกศิษย์ซุนวูนะคะ
อืม
ก็ต้องบอกอภิสิทธิ์เอ้ย ปรากฏว่า คนที่เคยเป็นมิตรกับคุณด่าคุณแต่คนที่เป็นศัตรูคุณกำลังชื่นชมคุณเนี่ยคุณต้องไปถามซุนวูสิ
อืม
ว่าเขาจะแปลว่าอะไร
อืม
อย่างเวลาที่เนี่ยนะครับ พวกสวหรือสสฝ่ายรัฐบาลเอาพี่ไปด่าในสภาโดยที่พี่ไม่มีโอกาสจะโต้แย้งนะครับ
อืม
แล้วใครได้ยินได้ฟังมาแล้วก็มาฟ้องพี่นะฮะอย่างนั้นก็เลยมันว่า พี่บอกสงสัยว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันคงถูกต้องอะนะคะเพราะคนพูดมีตั้งสามสิบสี่สิบคนแต่มันเล่นงานพี่อยู่ในสภาแปลว่าสิ่งที่พี่ทำถูกแล้วเพราะฉะนั้นพี่จะดำเนินงานพี่จะเดินหน้าทำต่อไป
อืม
อาพี่ยึดหลักซุนมูไง
อืม
อะไรที่เราทำแล้วศัตรูไม่ชอบแปลว่าเราทำถูกต้อง
อืม
อ่าต้องเลยอาจารย์เฉลิมด่าอาจารย์เนี่ยโอ้โหฉันดีใจจังเลยฉันถูกด่าโดยคนเลว
อืม
เอาถูกไหม
ฮะ
แต่ถ้าเกิดมีคนบอกว่าอาจารย์คุณอนันต์ด่าอาจารย์อาจารย์คุณหมอประเวศด่าอาจารย์
อืม
อาจารย์คุณวสิทธิ์เดชกุญชรด่าอาจารย์อันนี้พี่จะเดือดร้อนเลยนะพี่ต้องเขาด่าว่ายังไงบ้างไหนลองมาสิมีอะไรพี่ต้องไปชี้แจงท่านไหมหรือมีอะไรที่พี่ต้องแก้ไขจากการที่ท่านชี้เห็นไหม
อืม อืม
แต่บอกเฉลิมด่าโอ้ยกูดีใจกูทำถูกแน่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คุณอภิสิทธิ์ต้องเก็บไปคิด ว่าทำไมลุงยิ้มตาสว่างโพสต์ชมคุณอภิสิทธิ์
อืม อืม
ทำไมยิ่งลักษณ์จึงให้สัมภาษณ์ชื่นชมการกระทำของอภิสิทธิ์
อืม
แล้วทำไมคนที่รักอภิสิทธิ์จึงด่าอภิสิทธิ์เต็ม เฟซบุ๊ก
อืม
คิดสิ
แล้วแล้วทำไมที่ผมประหลาดใจเขาทำไมไม่คุยกับกำนันก่อน
พี่ว่าเขาเองคงไม่เห็นด้วยกันตั้งแต่สมัยโน้นตั้งแต่สมัยเจ็ดเวทีแล้ว
อืม อืมอืม
คือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ว่าเขาจะรักชาติรักแผ่นดินแค่ไหนจะเป็นคนดีคนไม่ดียังไงสักแค่ไหนก็ตามเขาก็คือนักการเมือง
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณสุเทพแม้ว่าจะเป็นนักการเมืองแต่คุณสุเทพพูดชัดชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ขอเข้าสู่การเมืองอีกแล้ว
อืม
เขาขอทำงานครั้งนี้เพื่อประเทศชาติพี่ว่าแกก็คงเห็นแล้วว่าถ้าปล่อยเป็นอย่างนี้ต่อไปในระบอบทักษิณก็กัดกินประเทศอย่างแน่นอน
อืม
ต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้นะก็ คนที่จะอยู่ในประเทศไทยได้อย่างมีความสุขก็คือต้องเป็นพวกเขาเท่านั้นแหละ
อืม
อย่างสื่อจะสุขสบายก็ต้องสื่อพวกเขา
อืม
ถูกไหม
อืม
ข้าราชการอยากจะสุขสบายก็ต้องเป็นพวกเขา
ฮะ
แต่ถ้าเกิดข้าราชการไม่เป็นพวกเขาก็เด้งหมด
อืม
สื่อไม่เป็นพวกเขาก็ถูกปลดหมดอย่างพวกพี่พวกอาจารย์เจิมศักดิ์พวกสนธยาเนี่ยถามว่าจะมีรายการโทรทัศน์ต่อไปไหมนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันคือสังคมทาสไง
อืม
คือยอมเป็นทาสจึงอยู่ได้ แต่ถ้าไม่ยอมเป็นทาสเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่ๆพี่ว่าคนหลายคนก็เห็นที่มันรวมๆกันอยู่แล้วก็มันเดินกันเป็นสิบล้านนี่ก็เห็น
อืม
คุณสุเทพก็เห็น
อืม
แล้วคนมาชอบหาว่าพวกเราโง่ตามคุณสุเทพไม่ใช่ ไม่ใช่เลยเรากำลังใช้คุณสุเทพให้เป็นคน
อืม
organize
อืม
คือพวกเราเนี่ยเห็นเหมือนกันแต่มันไม่มีคนจะ organize ไง
อืมอืม
คือถ้าไม่มีใครลุกขึ้นมาทำอย่างคุณสุเทพไอ้พวกเราที่เห็นพ้องต้องกันก็กระจัดกระจายกันอยู่ตามวงกาแฟ
ครับ
แล้วก็นั่งเมาส์ไปนั่งบ่นไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มาพูดว่าเราโง่ปล่อยให้สุเทพจูงจมูกเนี่ยไม่ใช่เลย
อืม
เรารู้เราเห็น
อืม
แต่เราต่างหากที่กำลังใช้คุณสุเทพ
อืม
ใช้คุณสุเทพให้ช่วยมาเป็น organizer เหมือนอย่างการเป็นคณบดีอ่ะบางคนก็คิดว่ามาเป็นใหญ่เป็นนายพี่บอกไม่ใช่ ฉันมาเป็นคณบดีเนี่ยเพื่อรับใช้อาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่มันจะเรียกร้องอะไร
ครับ
เพราะถ้าเกิดมันไม่มีคนทำหน้าที่ตรงนี้เรียกร้องไปก็ไม่มีคนทำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันมาตรงนี้เพื่อมานั่งรอว่าอาจารย์อยากได้อะไรบอกมานักศึกษาอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวกูทำให้
อืม อืมแต่แต่แต่ถ้าเอาแบบเอ่อว่ากันจริงๆถ้าภายในสักวันสองวันนี้แกมีข้อเสนอเป็นรูปธรรมให้เห็นภาพชัดขึ้นมันก็จะช่วยลดไอ้ลักษณะคลุมเครือทั้งหลายลงไหมอาจารย์ว่าไหม
ก็ไม่รู้อันนี้อยู่ที่คุณวิสิทธิ์แต่สำหรับคุณสุเทพเนี่ยพรุ่งนี้เขาชัดแน่นอน
แล้วผมว่าขืนเป็นอย่างนี้นะนักการเมืองจะถูกโดดเดี่ยวหมดเลยนะ
ถูกต้องเพราะอย่างคุณสุเทพ
เพราะว่ามวลชนจะบอกบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลยนักการเมืองไทยนี่มันอะไรกันเนี่ย
นักการเมืองก็คือนักการเมืองเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยนักการเมืองก็คือนักการเมืองคือประโยคพวกนี้นะอาจจะเป็นประโยคนามธรรมอย่างมากแต่โอ้โหความหมายมันลึกซึ้งมากนะ
อืมอืม
นักการเมืองก็คือนักการเมืองเนี่ย
อืม
ก็แปลว่าคำคุณศัพท์เชิงลบทั้งหมดมาหมดอ่ะ
อืมอืม
ปริ้นปล้อนเจ้าเล่ห์โกหกหลอกลวงละโมบโลภมากหวังผลประโยชน์ตัวเองมุ่งแต่ชนะการเลือกตั้ง
อืม
ทำงานเพื่อพรรคเพื่อตนเองไม่ได้เพื่อชาติเพื่อประชาไอ้นี่แหละคือสิ่งที่เขาว่านักการเมืองก็คือนักการเมือง
อืม
แต่มาคุณสุเทพเนี่ยแกออกมาเพื่อจะทำลายภาพนี้ว่าอย่าเอามาติดตัวผมผมอาจจะมีภาพนี้มาก่อนแต่ตอนนี้ผมไม่ใช่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคนหลายๆคนที่มาพูดว่า แหมกลัวกันนักรัฐบาลภายใต้การกำกับของทักษิณแล้วไม่กลัวรัฐบาลภายใต้กำกับของสุเทพหรือ สุเทพเขาบอกเลยว่าจะอยู่กำกับ
อืม อืมอืม
เขาบอกแล้วก็จะกลับบ้านไปเป็นประชาชนธรรมดา
อืม
อืม แล้วเราก็พูดชัดเจนว่าปฏิรูปรอบนี้เราขอไม่มีนักการเมืองสักปีกว่าได้ไหมขอเธอ
อืมอืม
เพราะไว้ใจไม่ได้จริงๆ
อืม
ยิ่งคุณอภิสิทธิ์มาทำตอนนี้ยิ่งทำให้คนปักใจว่าเออที่กูไม่เชื่อถือนักการเมืองนี่กูกูคิดถูกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ยังคุณอภิสิทธิ์ต้องรีบเคลียร์ตัวเองเพราะคุณสุเทพเนี่ยเขาเคลียร์ของเขาพรุ่งนี้แล้ววันที่สามสิบก็จะชัดเจน
คือคือถ้าปล่อยถลำไปมากกว่านี้โดยไม่เคลียร์ก็เหมือนเอ่อเอาระเบิดพีชีพตัวเองอะนะ
ระวังเลยจะเสียคะแนนไปแต่ภาคใต้พี่จะบอกให้รู้ด้วย
เนาะอืมอืมอืม
เออ เพราะภาคใต้เป็นมวลชนเยอะมากนะจะบอกให้รู้ด้วย
อืมอืม
มวลมหาประชาชนที่มีพวกภาคใต้แต่ภาคใต้เยอะมาก
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ทำแบบนี้เนี่ยมันมันอันตรายมากๆเดี๋ยวนะคะ
อืมอืม
เอาให้มันชัดเจนเถอะทำอย่างคุณสุเทพพูดอ่ะพรุ่งนี้เราจะทำอันนั้นวันนี้เราจะทำอันนี้แกบอกหมดอ่ะ
อืมอืม
อย่างที่แกบอกไงเป็นการต่อสู้อย่างเปิดเผยไม่ใช่กระบวนการใต้ดิน
อืม อืม
ที่ไปลักลอบแอบทำนู่นทำนี่ไม่ใช่เลย
อืมอืม
เออ
อืม เอาก็หวังว่าจะมีคนของประชาธิปัตย์เขาได้ยินบ้างนะก็ไปบอกบอกกันหน่อยเถอะอืม
โอ้ยเขาไม่ฟังแล้วหรอกเขาเหนื่อยจะตายเขาเก่งกันทั้งพรรค
โอเคโอเคครับขอบคุณครับครับครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับอ่ะช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว
โอเคจ้ะ
สิบเอ็ดนาฬิกากลับมาครับ